นอกลู่ต่อไปครับลงใต้ครับไปกันที่นครศรีธรรมราช ไปที่หมู่ 11 ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง ทุกเช้ามืด รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้ ขับเข้าออกตามตรอกซอกซอยตามหมู่บ้านต่างๆ เป็นรถที่พ่อบ้านแม่บ้านในชุมชน เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อครับ เพราะมีของให้เลือกหลากหลาย เหมือนไปซื้อเองที่ตลาด ดูครับ จอดรถตรงไหนจะมีลูกค้ามารุมเลือกซื้อของกันแบบนี้เลย
ไอ้เมื่อวานมันมา
เจ้าของรถพ่วงข้างคือคุณสุเมธกันสุวรรณอายุ 53 ปี คุณสุเมธเล่าว่าทุกวันจะออกไปซื้อของจากตลาดในเมืองนครศรีธรรมราชตั้งแต่ตี 1ครับ กลับมาถึงบ้านประมาณตี 3จัดของเสร็จประมาณตี 5ก็ขับรถตระเวนไปทั่วชุมชน วางแผนไว้ว่าให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าประมาณ 6 โมงเช้า เพราะเวลานั้นชาวบ้านจะเริ่มทำกับข้าวให้ลูกหลานก่อนออกไปโรงเรียนหรือไปทำงานครับ ของที่ขายมีมากมายทั้งผักสด ปลา ไก่ กุ้ง และก็ขนม ขนาดไก่เบตงทั้งตัว ราคาตัวละ 800-1,000 บาทก็ยังมีเลยครับ เนื้อสัตว์ต่างๆ ก็รับประกันความสด เพราะว่าคุณสุเมธจะแพ็คใส่น้ำแข็งไว้ในกล่องโฟมอย่างดี ลูกค้าสูงวัยเมื่อเลือกซื้อของเสร็จ คุณสุเมธจะบริการหิ้วของเข้าไปให้ถึงที่บ้าน เป็นบริการลูกค้าที่น่าประทับใจจริงๆ คุณสุเมธบอกว่าใช้รถพ่วงข้างคันเล็กแบบนี้ เพราะสามารถเข้าตรอกซอกซอยแคบๆได้สะดวกครับ
รถคันนี้นะครับสะดวกมากเลยเข้าไปถึงบ้านในตรอกในซอยเข้าได้หมดและก็บริการถึงที่คนแก่ที่เดินไม่ไหว
ครับ ครับ
ก็ส่งถึงที่ครับผม
ขายทุกวันตั้งแต่เช้ามืดจนถึง 11 โมง ของหมดก็กลับบ้าน มีรายได้ทุกวันวันละประมาณ 10,000 บาท คุณป้าวันดีเกิดทองมีเป็นลูกค้าประจำบอกว่า รถพ่วงข้างของคุณสุเมธเป็นขวัญใจของชาวบ้านครับ เพราะมีครบเหมือนที่ตลาด อยากได้อะไรโทรบอกได้ คุณสุเมธจะหาไว้ให้ครับ
ดีใจชาวบ้านไม่ต้องออกไปไกล
อืม ของมีทุกอย่างเหมือนตลาดไหม
มีทุกอย่างเหมือนตลาดตามที่เราต้องการบางทีเราไม่ต้องไปตลาด
ครับ อืม
สะดวกมากค่ะ
มีขายทุกอย่างแบบนี้ชาวบ้านไม่ต้องไปตลาดกันเลยนะครับ